เราควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงหลักสูตรนิเทศศาสตร์ของเรายังไงบ้างคะ เพราะว่าอีกหน่อยนิวมีเดียจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แล้วเด็กนิเทศศาสตร์อย่างพวกหนูค่ะ ควรจะเตรียมรับมือยังไง สถาบันควรจะปรับเปลี่ยนยังไงคะ
ผมคิดว่าทุกวิชาชีพ ไม่ใช่เฉพาะ สาขาสื่อมวลชนที่จำเป็นจะต้องปรับตัว ต้องมีความรู้ต้องมีความรวดเร็วต้องมีเทคนิคต้องมี ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีใหม่ๆในการที่จะทำหน้าที่ของตนเอง เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในห้องเรียนยังไม่พออีกต่อไปการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเพราะว่าข้อมูลเดี๋ยวนี้มันไม่มีเฉพาะภาษาไทยคนอื่นๆทั่วโลกเขาได้ข้อมูลเขามีแหล่งข้อมูลจากที่อื่นที่อาจจะลึกกว่าอาจจะกว้างกว่าและอาจจะมีความถูกต้องตรงไปตรงมากว่าถ้าหากว่าสื่อไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้สื่อก็ไม่สามารถที่จะ แบ่งปันข้อเท็จจริงความรู้ความเห็นต่างๆเหล่านี้ให้กับ ผู้อ่านหรือผู้ชมของตัวเองเพราะฉะนั้น การศึกษาในสาขาสื่อมวลชน สมัยใหม่เนี่ยท้าทายกว่าในอดีต เพราะว่าต้องเรียนรู้มากขึ้นต้องมีข้อมูลมากขึ้นและต้องมีความพร้อมมากขึ้นและต้องโมบายมากขึ้นพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะ หาแหล่งข่าวที่ น่าเชื่อถือของตัวเอง ใกล้กับ ขุมอำนาจหรือการตัดสินใจ เพราะว่า ถ้าเราสามารถที่จะมี access หรือมีความสามารถที่จะเข้าถึง แหล่งข้อมูลที่ถูกต้องที่มีอิทธิพลจริงๆเนี่ยเราก็จะรายงานข่าวได้ตรงประเด็นมากยิ่งขึ้นต้องทำงานหนักขึ้นต้องเรียนรู้มากขึ้น